อ่าลูกเออจำไว้นะ ลูกตะแป๊ว เราเล่นเพื่อน เอฟ ซี ไอ ครับ โอ้ยใส่หน่อย ตุ้มเตรียมตุ้มเตรียม โอ้โห ยอด เออ เว้ย แหล่งนู้น วี อาร์ วี อาร์ เต้ยหลังดอนนะอืม พักก่อน อ่า ฉัน วี อาร์ ชนะ เอฟ ซี ครับนี่
ไอ้เหี้ยมันสะบัดจัง
ตัวสมบัติ